30 ปีที่แล้วบริเวณกองขยะหนองแขมแต่ก่อนหน้านี้มันเป็นภูเขาที่ใหญ่มากนะคะกทม.ก็เทขยะแล้วชาวบ้านเนี่ยก็จะมาคุ้ยขยะเขาก็จะเอาลูกขึ้นไปด้วย เด็กที่นั่นเนี่ยมันมีความยากลำบากตรงที่ขยะมันเหม็นมากแล้วก็ฝุ่นตลบเลย บางทีก็เป็นน้ำท่วมขังยุงก็เยอะ
สภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านโดยเฉพาะเด็กๆในชุมชนกองขยะหนองแขมที่ได้เห็นจากการลงสำรวจเมื่อปีพุทธศักราช 2528 ทำให้แพทย์หญิงแอนมารี วานเดนบอสเซ่ตรงเที่ยงแพทย์หญิงชาวเบลเยียม ได้ตัดสินใจขยายโครงการสาธารณสุขมูลฐานแม่และเด็กซึ่งเป็นโครงการภายใต้ร่มของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมจากที่ดำเนินอยู่ในชุมชนกองขยะอ่อนนุชมายังชุมชนกองขยะหนองแขมอีกพื้นที่หนึ่ง เพื่อให้การดูแลส่งเสริมสุขภาพและรักษาพยาบาลแก่เด็กและชาวบ้านที่ยากจน พุทธศักราช 2533 วันที่ 15 มีนาคม สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สมเด็จองค์อุปถัมภ์เสด็จเยี่ยมโครงการสาธารณสุขมูลฐานแม่และเด็กซึ่งในขณะนั้นเป็นเพียงศูนย์อนามัยเล็กๆของหมอฝรั่งในสลัม
ก็สิ่งที่ท่านเมตตามากก็คือท่านลงไปเยี่ยมในชุมชนกองขยะด้วยท่านเดินเสด็จโดยไม่มีลาดพระบาทเลย ท่านก็เลยขอพื้นที่ของกทม.จะสร้างบ้านรับเลี้ยงเด็กเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยมีสถานที่ดูแลไม่ต้องไปอยู่ในกองขยะ แล้วก็ได้รับความกรุณาจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางพระราชทานเงินจากกองทุนการกุศลสมเด็จย่านะคะ1 ล้านบาทมาสร้าง
บ้านรับเลี้ยงเด็กที่หนองแขมเริ่มต้นก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2534 เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2535 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้พระราชทานชื่อบ้านแห่งนี้ว่าบ้านศรีนครินทร์ เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2535
นั้นบ้านศรีนครินทร์จะเป็นบ้านที่มีความหมายกับเด็กมากนะคะแทนที่จะอยู่กับกองขยะที่พ่อแม่คุ้ยขยะอยู่ผูกอู่ผูกเปลอยู่ข้างอะค่ะในกองขยะนะชีวิตเด็กเปลี่ยนไปพอมีบ้านศรีนครินทร์พ่อแม่ก็อุ้มลูกมานะคะแล้วก็มาฝากเลี้ยงตอนเย็นพ่อแม่ก็รับกลับไปที่บ้าน พอพ่อแม่มาส่งลูกนะคะก็จะแยกเป็นห้องนะคะห้องเด็กอ่อนก็คือตั้งแต่3 เดือนถึงขวบหนึ่งนะคะ แล้วก็ขวบหนึ่งขึ้นไปถึงประมาณ2 ปีครึ่งก็จะอยู่ห้องเด็กกลาง แล้วก็3-5 ปีก็อยู่ห้องเด็กโตเด็กก็จะอยู่ตามห้องนะคะ แม้มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตเด็กได้แต่ว่าช่วงเวลาที่เด็กอยู่กับบ้านศรีนครินทร์เราเน้นมากก็คือการที่จะพัฒนาเด็ก มันทำให้เด็กได้รับโอกาสในการนอนหลับแทนที่เขาจะนอนอยู่ที่กองขยะเขาก็จะรับโอกาสที่มากขึ้น
หลังจากนั้นไม่นานบ้านศรีนครินทร์ก็ได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีฟาบิโอลาแห่งราชอาณาจักรเบลเยียม และในปีต่อมาเจ้าฟ้าชายฟิลิปแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมก็ได้เสด็จมาเยี่ยมบ้านศรีนครินทร์และชาวบ้านในชุมชนกองขยะหนองแขมอีกพระองค์ เมื่อแพทย์หญิงแอนมารีวานเดนบอสเซ่ตรงเที่ยง ตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตในบ้านเกิดที่ประเทศเบลเยียมในปีพุทธศักราช 2538 จึงได้มอบบ้านศรีนครินทร์รวมทั้งบ้านแห่งความหวังที่ชุมชนอ่อนนุชให้อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมตั้งแต่นั้นมา อาคารบ้านศรีนครินทร์ได้ถูกใช้เป็นบ้านแห่งโอกาสในการเพาะบ่มและพัฒนาชีวิตเด็กยากจนจากชุมชนหนองแขมควบคู่ไปกับการฟื้นฟูและพัฒนาครอบครัวมากว่า 26 ปี ก่อนที่จะได้รับการปรับปรุงในปีพุทธศักราช 2558 ในปีพุทธศักราช 2559 มีการขยายถนนผ่านหน้าอาคารบ้านศรีนครินทร์ส่งผลให้ตัวอาคารอยู่ต่ำกว่าระดับถนนประมาณ 1 เมตร รวมทั้งตัวอาคารและบริเวณโดยรอบทรุดโทรมจึงจำเป็นต้องซ่อมแซมปรับปรุง ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์งบประมาณจากกองทุนการกุศลกว.จำนวน 3,932,996 บาท การก่อสร้างแล้วเสร็จและส่งมอบเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ประตูแห่งความรักของบ้านศรีนครินทร์ได้เปิดให้การโอบกอด บ่มเพาะและพัฒนาชีวิตเด็กๆจากชุมชนกองขยะหนองแขมอีกครั้ง เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 กระทั่งถึงปัจจุบัน ด้วยความรัก ความรู้ ความเข้าใจ และความพร้อมในทุกๆด้าน